ครับก็สวัสดีทุกท่านครับที่เข้ามารับชมอยู่นะครับ ผมนายกิตติภณ สาระมานนะครับ จะมานำเสนอผลการฝึกปฏิบัติสหกิจศึกษาณศูนย์วิจัยพหุรักษ์สังคมลุ่มน้ำโขงคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ ครับอันดับแรกก็คืองานที่รับมอบหมายจากทางศูนย์วิจัยนะครับก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นงานเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์ครับเช่นเขียนกิจกรรมข่าวของศูนย์วิจัยลงบล็อกนะครับแล้วก็อัพวารสารสังคมลุ่มน้ำโขงของบล็อกลงด้วยนะครับเดี๋ยว จะเปิดบล็อกให้ดูนะครับ ครับนี่ก็จะเป็น หน้าตาของบล็อกศูนย์วิจัยนะครับก็คือแต่ละเดือนเนี่ย จะมีศูนย์วิจัยเนี่ยจะทำกิจกรรมแต่กิจกรรมครับเช่น เดือน เดือนธันวาของปีที่แล้วครับศูนย์วิจัยก็มีการจัดโครงการเสวนาวิชาการแล้วก็ฉายภาพยนตร์สารคดีครับก็ เสร็จจากงานนี้ปุ๊บใช่ไหมครับเราก็ เขียนข่าวนะครับลงในศูนย์ลงในบล็อกของศูนย์เนี้ยครับ ครับก็แต่ละเดือนก็จะมีงานหลักๆประมาณนี้ครับ ก็ถ้าจบงานปุ๊บก็เขียนข่าวลงบล็อกครับ หรือไม่บางทีก็อาจจะได้เขียนลงใน Facebook ของเพจด้วยครับ ครับต่อมาก็เป็นอีกอันนึงนะครับก็เป็น บล็อกศูนย์เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นอีกส่วนหนึ่งก็คือของวารสารสังคมลุ่มน้ำโขงนะครับ ก็วารสารสังคมลุ่มน้ำโขงเนี่ยจะออก1 ปีเนี่ยจะออก3เล่มครับ อย่างน้อยๆเนี่ยคือคนที่ได้เข้ามาฝึกทำงานอยู่เนี่ยก็จะได้รับอัพวารสารเนี่ยลงอย่างน้อยหนึ่งเล่ม ประมาณนี้ครับ อันนี้ของ เล่มที่15นะครับคือผมนะฝึกตอน เดือนธันวาคมครับก็เล่ม15นี่ก็ออกพอดี เอ้ยโทษครับเล่ม45ออกพอดีก็ได้ ลงอันนี้ครับ สำหรับงานต่อมาที่รับมอบหมายนะครับก็คือทำคู่มือบล็อกของศูนย์วิจัยครับก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ครับก็อย่างที่เราบอกไปเมื่อกี้นะครับก็ได้รับมอบหมายว่าให้เขียนข่าวเกี่ยวกับศูนย์นะครับลง บล็อกใช่ไหมครับต่อมาก็ได้รับมอบหมายอย่างนึงคือให้ทำเป็นคู่มือบล็อกครับเผื่อว่าในอนาคตเนี่ยจะมีรุ่นน้องหรือใครก็ตามนะครับที่ได้เข้ามา ทำฝึกทำงานหรือฝึกงานอยู่ศูนย์วิจัยครับก็จะได้ อ่านบล็อกคู่มือบล็อกครับจะได้ทำบล็อก ได้สะดวกแล้วก็ทำเป็นนะครับง่ายๆ ก็จะทำบล็อกคู่มือไว้ด้วยครับเผื่อรุ่นต่อไปจะได้เข้ามาอ่านแล้วก็ทำ อันนี้ต่อไปครับ ครับสำหรับงานอื่นๆนะครับ งานอื่นๆนี่ก็คืองานทั่วๆไปเล็กๆน้อยๆครับ อย่างเช่นในรูปเนี่ย ก็จะเป็นแบบ คีย์ข้อมูลทำเอกสารทั่วๆไปอะครับ อย่างอันนี้นะครับก็ ช่วยเช็ควารสารทุกเล่มครับว่าผู้แต่งเนี่ย มี ผู้แต่งเนี่ยปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ดูว่าผู้แต่งแต่ละท่านเนี่ยมี ตำแหน่งนะครับเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยครับ ก็จะมาช่วยดูในส่วนนี้ครับ แล้วก็ พวกข้อมูลพวกนี้ครับ ก็จะเอาไปขึ้น ในเว็บของวารสารด้วยครับ ก็จะช่วย อะไรพวกนี้ด้วยครับ นอกจากนี้นะครับก็ จะมีในส่วนของ พวกนำเอกสารเนี่ยไปให้ ผู้อำนวยการของศูนย์เซ็นอะไรเงี้ยครับ นำเอกสารไป สแกนอะไรเงี้ยทั่วไปครับ ลง บันทึกลงอะไรเงี้ยครับ ก็คงมีประมาณนี้แหละครับ ครับในส่วนประสบการณ์ที่ได้รับนะครับ ก็ประสบการณ์ที่ได้รับเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ การเขียนข่าวอะไรแบบนี้ครับ เพราะว่าปกติไม่เคยทำงานลักษณะนี้ครับ ยิ่งเป็นการเขียนแบบออนไลน์อย่างเงี้ยทำไม่ค่อยเป็นเลยครับ พอได้มีโอกาสมาทำงานที่นี่ก็ได้มีโอกาสได้มาลองฝึกทำวันนี้ครับ ก็เป็นสิ่งที่ ท้าทายและก็น่าตื่นเต้นดีครับ ครับ ส่วนต่อมาก็เป็นเรื่องการพูดนะครับ ก็ อยู่เนี่ย คือนอกจากได้เขียนงานอะไรพวกนี้แล้วก็จะได้ทำเกี่ยวกับก็จะเกี่ยวกับทำการเกี่ยวกับเรื่องพูดอย่างเงี้ยครับ อย่างเช่น รับโทรศัพท์ เวลามีคนโทรมาเนี่ยครับ คืออยู่เนี่ยจะได้รับโทรศัพท์เกือบทุกวันนะครับ เวลา คนในหน่วยงานเนี่ยไม่อยู่เนี่ย ผมก็ต้องได้มารับหน้าที่แทนเนี่ยแบบ รับโทรศัพท์อย่างเงี้ยก็รับเรื่องอะไรพวกประมาณนี้ครับ แล้วก็นำไปบอกให้ คนในหน่วยงานได้รับทราบอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ปกติไม่ค่อยได้โทรหาใครครับ พอได้มาอยู่เนี่ยก็ได้รู้จักรับโทรศัพท์ได้รู้จักพูดอะไรประมาณนี้ครับ ก็ทำให้การพูดของตัวเองเนี่ยเหมือนจะดูดีขึ้นบ้างนะครับ ครับ ในส่วนต่อมาก็จะเป็นในส่วนของโครงงานที่เลือกทำนะครับ ผมเลือกทำโครงงานเกี่ยวกับเว็บไซต์นะครับ ก็คือเว็บไซต์ ศูนย์วิจัยภาคสังคมลุ่มน้ำโขงนะครับ ส่วนจะเป็นยังไงเดี๋ยว รับชมได้ในส่วนถัดไปนะครับ
ครับก็กล่าวสวัสดีทุกคนนะครับที่ได้เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ผมนายกิตติภณ สาระมาน นักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษานะครับ จะขอมานำเสนอโครงการสร้างเว็บไซต์ ศูนย์วิจัยภาคสังคมลุ่มน้ำโขงนะครับ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ดำเนินงานนะครับ ก็อันดับแรกก็จะเป็นการกำหนดหัวข้อโครงงานนะครับ แล้วก็เครื่องมือที่ใช้ในการดำเนินงาน อันดับต่อมาก็จะเป็นการรวบรวมวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ แล้วก็ศึกษาโปรแกรมที่ใช้ในการดำเนินงานครับ ต่อมาก็จะเป็นการทำแบบประเมินครับ ก็คือให้เอาเนี่ยแบบประเมินเนี่ยให้ ผู้ใช้ได้ทำการประเมินนะครับ เพื่อมาเป็นแนวทางในการพัฒนาเว็บไซต์ครับ ต่อมาก็จะเริ่มออกแบบและทำเว็บไซต์หลังจากนั้นก็ตรวจทานแก้ไขแล้วก็เผยแพร่ในที่สุดครับ คือก่อนที่จะ ในส่วนของผลการดำเนินงานนะครับ ก็ขอจะสรุปผลแบบประเมิน พอสังเขปนะครับ ก็อันดับแรกก็จะเป็นส่วนเนื้อหากับภาพของเว็บไซต์นะครับ ก็คือผู้ใช้ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีความพึงพอใจระดับปานกลางครับ เมื่อพิจารณาเป็นแต่ละหัวข้อก็พบว่าผู้ใช้งานนั้นจะมีความพึงพอใจในข้อความแต่ละหน้าของเว็บไซต์นั้นมากที่สุดครับ ส่วนลำดับเนื้อหาในแต่ละหน้าของเว็บไซต์นั้นผู้ใช้งานมีความพึงพอใจน้อยที่สุดครับ ครับก็จะเป็นส่วนของการออกแบบเว็บไซต์ครับ ผู้ใช้งานส่วนใหญ่ก็จะมีความพึงพอใจระดับปานกลางครับ ถ้าพิจารณาเป็นแต่ละข้อจะพบว่าผู้ใช้งานเนี่ยมีความพึงพอใจในส่วนความถูกต้องการเชื่อมโยงไปยังเว็บไซต์อื่นมากที่สุดครับ ส่วนการใช้สีพื้นหลังกับสีตัวอักษรในแต่ละหน้านั้น ผู้ใช้งานจะมีความพึงพอใจน้อยที่สุดครับ ส่วนที่3นะครับก็จะเป็นส่วนของประโยชน์และการนำไปใช้นะครับ ก็คือผู้ใช้งานส่วนใหญ่เนี่ยจะได้รับความสะดวกในการเข้าถึงข้อมูลต่างๆของศูนย์วิจัยพหุรักษ์สังคมลุ่มน้ำโขงมากที่สุดครับ แต่ส่วนในการเข้าถึงข้อมูลของหนังสือวารสารสังคมลุ่มน้ำโขงเนี่ยผู้ใช้งานส่วนใหญ่ได้รับความสะดวกในการเข้าถึงข้อมูลน้อยที่สุดครับ เป็นผลการดำเนินนะครับ เดี๋ยวขอสลับไปที่เบราว์เซอร์ของคอมเลยนะครับ
ครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของเว็บไซต์ที่ทำขึ้นมานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูหน้า home ก่อนนะครับ ครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของกิจกรรมล่าสุดนะครับ กิจกรรมล่าสุดก็จะเป็นในส่วนของ คล้ายๆข่าวสารนะครับ ว่าศูนย์วิจัยทำอะไรบ้างมีการประชุม เชิงปฏิบัติการอะไรพวกนี้นะครับ นอกจากนี้ก็ยังสามารถเลือกปีด้วยนะครับ ว่าจะเอาปีดูของข่าวปีไหนอย่างเช่นดูของปี61นะครับ ก็สามารถเลือกได้ ประมาณนี้นะครับ มีข้อมูลเพิ่มเติมก็คือเป็นรูปภาพเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้ ประมาณนี้นะครับ ครับ ต่อมาก็เป็นในส่วนของบุคลากรนะครับ ครับในส่วนของบุคลากรเนี่ยคือ ในเว็บเดิมเนี่ยก็มันจะมีอยู่สามอันนี้ครับที่มันเป็นเมนูครับคือมันจะดูคือสามอันนี้มันดูมันซับซ้อนกันไปครับ ไออันใหม่ที่ผมทำเนี่ยก็เลยเอาสามอันเนี้ย มารวมกันเป็นอันเดียวครับก็คือบุคลากรนี้อาจจะให้ดูครับว่ามีอะไรบ้างก็มีผู้อำนวยการนะครับ รองผู้อำนวยการ คณะกรรมการนะครับ มี เจ้าหน้าที่ประจำศูนย์วิจัยแล้วก็อันสุดท้ายก็เป็นทำเนียบคณะกรรมการบริหารนะครับ โอเคครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของนักวิจัยนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยคือทำขึ้นมาใหม่เลยครับในเว็บเดิมนี้ไม่มีนะครับก็ ทำเว็บใหม่ก็ทำอันนี้ขึ้นมาใหม่ด้วยครับก็ในส่วนนี้ก็จะมีข้อมูลของ นักวิจัยนะครับก็มีทั้ง การศึกษานะครับว่า จบที่ไหนจบปีอะไรนะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังเพิ่มผลงานทางวิชาการไว้ให้ด้วยครับสามารถเข้ามาดูได้ว่าแต่ละท่านเนี่ยมีผลงานอะไรบ้าง ครับก็มีประมาณนี้นะครับ ครับต่อมาก็ในส่วนของ หนังสือนะครับ ครับในหนังสือเนี่ยคือในเว็บนี้นะครับ มันมีอยู่ทั้งหมด10เล่มใช่ไหมครับแต่ว่าในศูนย์วิจัยเนี่ยจริงๆแล้วมีหนังสือสิ่งพิมพ์เนี่ยทั้งหมด31เล่มเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำขึ้นมาใหม่เนี่ยก็เลย ในเว็บที่ทำขึ้นมาใหม่เนี่ยก็เลยเพิ่มข้อมูลหนังสือนะครับลงทั้งหมดทุกเล่มเลยครับที่มีในศูนย์วิจัยครับอย่างและก็นอกจากนี้ก็ยังเพิ่มราคาของหนังสือนะครับว่ามีราคาเท่าไหร่บ้าง บางเล่มก็ไม่ได้จำหน่ายนะครับหรือว่างดจำหน่ายไปแล้วก็จะเพิ่มในส่วนนี้ให้ด้วยครับ ครับนอกจากนี้ก็ยังสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมของเล่มแต่ละเล่มได้ด้วยครับ ครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ ครับในส่วนต่อมาก็เป็นวารสารสังคมลุ่มน้ำโขงนะครับ ในเว็บเดิมเนี่ยก็วารสารสังคมลุ่มน้ำโขงเวลาเข้าคลิกตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมครับก็มันจะ ลิงก์เข้าหน้าสู่ ไทโจนะครับ แต่ว่า ถ้าเปิดลิงก์ถ้าในเว็บเดิมเนี่ยเมื่อคลิกเข้ามาปุ๊บมันก็จะเจอตรงเฉพาะเล่มล่าสุดนี้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเผื่อ ต้องการที่จะเข้าไปดู เล่มก่อนหน้านี้ครับเล่มเก่าๆเนี่ยก็ต้องคลิกตรงนี้ก่อนนะครับ มันก็จะเข้าสู่หน้า list หนังสือไอ้วารสารนะครับอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นเล่มใหม่เนี่ย คือจะเอา ทุกๆเล่มเนี่ยขึ้นมาเป็นหน้าตรงนี้เลยครับคือไม่ต้องไปคลิกอะไรเยอะแยะครับก็ถ้าอยากอ่านเล่มไหนก็คลิกตรงนั้นเลยครับเช่นอยากอ่านเล่มที่33นี้ใช่ไหมก็คลิกได้เลยครับมันก็จะเข้าหน้า33ของไทโจอย่างนี้เลยครับ มันก็จะเพิ่มความสะดวกในการเข้าถึงวารสารสังคมลุ่มน้ำโขงได้ยิ่งขึ้นครับ ครับต่อมาก็มาในส่วนของทุนวิจัยและทุนการศึกษานะครับ ในส่วนนี้ ในเว็บเก่านะครับก็มีอยู่แล้วครับอยู่ตรงนี้ครับ แต่ว่า เว็บใหม่ที่ผมทำเนี่ยก็เป็นการเอาย้ายข้อมูลไม่ใช่ย้ายครับเป็นการแบบ นำข้อมูลที่มีเนี่ยมาเรียงให้มันเป็นหมวดหมู่มากขึ้นครับเพิ่มเข้ามาหน้าใหม่เนี่ยครับ ก็มีในส่วนของ ทุนอาจารย์ทุนวิจัยทุนสนับสนุนอะไรพวกนี้นะครับสามารถคลิกเข้ามาดูได้อย่างนี้เป็นต้นครับ ครับต่อมาในส่วนของเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องนะครับ ในเว็บเดิมก็มีเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องอยู่ตรงมุมขวา ตรงนี้นะครับแต่ว่าเว็บใหม่ที่ทำเนี่ยก็คือย้าย ข้อมูลให้มันอยู่เป็นหมวดหมู่มากขึ้นแบบทุนวิจัยครับก็ทำให้มันเป็นหมวดหมู่อย่างนี้ครับก็มีไอคอนต่างๆให้ดูว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับมีเว็บ ไซต์ว่าประมาณนี้อะไรประมาณนี้นะครับ สามารถคลิกเข้าไปดูได้ครับ ครับต่อมาอันสุดท้ายครับก็เป็นติดต่อครับ ก็จะมีในส่วนของ ข้อมูลที่อยู่นะครับเบอร์โทรอีเมล แล้วก็ ที่เพิ่มเข้ามาในเว็บไซต์ใหม่ก็คือแผนที่ครับสามารถ ดูได้เลยครับว่ามันอยู่ตรงไหนส่วนไหนครับ ซึ่งอันเดิมเนี่ยไม่มีนะครับ ครับก็เพิ่มในเว็บใหม่เนี่ยก็เพิ่มข้อมูลในส่วนของแผนที่ให้ด้วยครับ ครับนอกจากนี้ครับก็ ที่เพิ่มเข้ามาอีกที่นึงก็คือเป็นลิงก์นะครับก็สามารถ คลิกเข้าไปที่เพจของศูนย์วิจัยสังคมมั่นคงนั้นด้วยครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถลิงก์ไปที่บล็อกเกอร์ของศูนย์วิจัยได้ด้วยครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับก็ ครับเว็บที่ทำใหม่ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ครับหลังจากทำ เว็บไซต์เสร็จแล้วนะครับก็ได้มีการเอาแบบสอบถามที่เคยให้ประเมินมาก่อนหน้านี้นะครับนำมาให้ผู้ใช้งานได้ทำการประเมินอีกครั้งนะครับก็พบว่านะครับส่วนเนื้อหากับภาพเว็บไซต์เนี่ย ผู้ใช้งานนั้นส่วนใหญ่มีความพึงพอใจอยู่ในระดับที่ดีครับ เมื่อพิจารณาในหัวข้อที่ผู้ใช้งานพึงพอใจน้อยที่สุดในแบบสอบถามก่อนหน้านี้ก็พบว่าครั้งนี้ผู้ใช้งานนั้นมีความพึงพอใจในระดับที่ดีขึ้นครับ ซึ่ง หัวข้อที่ดีขึ้นนี้ก็คือลำดับเนื้อหาและก็หน้าในเว็บไซต์มีความต่อเนื่องกันเข้าใจง่ายครับ ครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการออกแบบเว็บไซต์นะครับ ก็ผู้ใช้งานส่วนใหญ่เนี่ยมีความพึงพอใจอยู่ในระดับที่ดีครับ แล้วก็เมื่อพิจารณาในหัวข้อที่ผู้ใช้งานนั้นพึงพอใจน้อยสุดในแบบสอบถามก่อนหน้าก็พบว่าครั้งนี้ผู้ใช้งานนั้นมีความพึงพอใจอยู่ในระดับที่ดีขึ้นครับ ซึ่งหัวข้อในหัวข้อที่ดีขึ้นนี้ก็คือการใช้สีพื้นหลังกับสีตัวอักษรครับ ครับ ในข้อ3นะครับก็เป็นในส่วนของประโยชน์และก็การนำไปใช้ครับ ก็ถ้าพิจารณาในหัวข้อที่ผู้ใช้งานเข้าถึงน้อยที่สุดในแบบสอบถามก่อนหน้าก็พบว่าครั้งนี้ผู้ใช้งานนั้นสามารถเข้าถึงในระดับที่ดีขึ้นครับ ซึ่งการเข้าถึงในนี้ก็คือเว็บไซต์การเข้าถึงของหนังสือและก็วารสารสังคมลุ่มน้ำโขงครับ ครับ ในส่วนของข้อเสนอแนะนะครับ ก็คืออันดับแรกเนี่ยคือเครื่องมือที่ใช้นั้นยังมีข้อจำกัดเช่น แล้วก็ในส่วนของ header เว็บไซต์นะครับ มันยังไม่สามารถแบบปรับให้มันใหญ่กว่านี้ได้ครับ ให้มันโดดเด่นขึ้นกว่านี้ได้ แล้วก็อันที่สองครับคือในการดำเนินงานเนี่ยมันต้องมีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตตลอดเวลานะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยเครื่องมือพวกไอ้วิกไอ้พวกนี้มันก็จะใช้งานไม่ได้เลยครับ แล้วก็ อันที่สามนะครับก็คือเครื่องมือที่ใช้เนี่ยยังไม่สามารถแสดงผลให้สมบูรณ์ได้ในโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็เวลาดำเนินงานแต่ละทีก็ต้อง พกไอ้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กพวกนี้ไปตลอดครับ ครับ มาถึงในช่วงสุดท้ายนี้แล้วครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ศูนย์วิจัยพหุรักษ์สังคมลุ่มน้ำโขงนะครับ ที่ได้ให้โอกาสผมในการเข้ามาฝึกงานในที่แห่งนี้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณพี่มีนพี่จอยด้วยครับ ที่ ให้ผมได้มาเรียนรู้และก็สอนในหลายๆอย่างเกี่ยวกับการทำงานในศูนย์นะครับ ก็อะไรก็ตามที่ผมได้ทำผิดพลาดไปหรือทำให้เกิดความไม่สบายใจเนี่ย ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่ด้วยนะครับ แล้วก็ ขอขอบคุณนะครับ อาจารย์ในศูนย์วิจัยทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่คอยให้คำแนะนำผมในการมาทำงานในศูนย์วิจัยนี้ แล้วก็เรื่องอื่นๆด้วยครับ ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ครับสำหรับการนำเสนอก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอกล่าวว่าขอบคุณและก็สวัสดีครับ